JK โนสวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้มีบ่อบาดาลด้วยค่ะ และยังค้าขายได้ด้วยนะคะ อาจจะค้าขายหน้าบ้านก็ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ติดกับทางหลวงชนบทจังหวัดสุพรรณบุรี 3024 นะคะ และมีคลองส่งน้ำด้วยนะคะ ผ่านหน้าแปลงเลยค่ะทุกท่าน แปลงนี้เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ ฟรีค่าโอนค่าภาษีให้ พื้นที่ 1 ไร่ 7 ตารางวาค่ะ ราคา 1,150,000 บาทนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ทำเลค้าขายได้ อยู่อาศัยก็สะดวก พื้นที่กว้างๆนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ในตำบลทะเลบกนะคะ อยู่ไม่ไกลตัวเมืองค่ะทุกท่านเดินทางสะดวกสบายนะคะสำหรับตัวบ้านนะคะ บ้านหลังนี้มี 2 ห้องนอนค่ะ มีแอร์ให้ด้วยทั้ง 2 ห้องเลยนะคะ มีแอร์ 2 ตัว 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถนะคะ ก็สามารถจอดได้ประมาณ 2 คันด้วยกันค่ะ มีบ่อบาดาลนะคะทำบ้านสวนได้ค่ะ ค้าขายหน้าบ้านได้นะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชน มีผู้คนมากมายแต่ไม่แออัดไม่พลุกพล่านค่ะ สนใจแปลงนี้ติดต่อสอบถามหรือนัดชมแปลงจริง ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ทักคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปเลยนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายที่ดินแปลงนี้ค่ะสำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ